ทุกครั้งที่คุณรู้สึกดี ชีวิตของคุณ โลกของคุณ ก็จะเต็มไปด้วยความสุข คนเรามักจะไล่ตามความฝัน และความปรารถนาของตัวเองอยู่เสมอ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันจะสร้างอารมณ์ให้เรารู้สึกดีเมื่อเราสมหวัง และหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันจะสร้างอารมณ์ไม่ดีให้แก่เราเมื่อเราผิดหวัง เพราะคนส่วนใหญ่เชื่อว่า การได้มาซึ่งสิ่งที่เราปรารถนา จะทำให้เรามีความสุข ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนวิธีคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำ ก็เหมือนกับคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนโลกของตัวเอง การอยู่กับปัจจุบัน รู้จักขอบคุณสิ่งที่เรามี อยู่กับความรู้สึกดี ความรู้สึกที่เป็นพลังบวก จะช่วยให้คุณซาบซึ้งถึงสิ่งที่คุณมี อย่าลืมว่าเมื่อคุณสร้างความรู้สึกอย่างไร มันก็จะย้อนกลับมาหาคุณอย่างนั้น วันนี้เรามาเริ่มขอบคุณ และสร้างความรู้สึกดีๆกันเลยค่ะขอบคุณร่างกายที่ทำให้ฉันแข็งแรง ขอบคุณอากาศที่ทำให้ฉันมีลมหายใจ และมีชีวิตอยู่ได้ทุกวัน ขอบคุณธรรมชาติที่ให้ความสวยงาม และให้ความสงบ ขอบคุณคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลือ สนับสนุนและมอบความรักให้กับฉัน ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตที่เป็นส่วนสำคัญให้ฉันเติบโตขึ้นในทุกๆด้าน ขอบคุณตัวฉันเองที่เลือกที่จะมีชีวิตและมีลมหายใจ ขอบคุณความกล้าหาญของฉันที่พร้อมเผชิญกับทุกสิ่ง ขอบคุณความสามารถของฉันที่สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ ขอบคุณทุกก้าวที่ฉันเดิน เพราะมันนำพาฉันไปสู่การเติบโต ขอบคุณทุกความผิดพลาดที่สอนให้ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณความรักที่ฉันให้และได้รับในทุกๆรูปแบบ ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณความสงบในใจที่ช่วยให้ฉันเผชิญกับทุกสถานการณ์ ขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้ฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ขอบคุณความสุขในปัจจุบันที่ฉันสามารถสัมผัสและชื่นชมได้ ขอบคุณความเชื่อมั่นที่ช่วยให้ฉันไม่ยอมแพ้และก้าวต่อไป ขอบคุณสติปัญญาที่ช่วยให้ฉันตัดสินใจได้อย่างมีสติ ขอบคุณการสนับสนุนจากจักรวาลที่เปิดโอกาสและทำให้ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น ขอบคุณความสง่างามของโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและความมหัศจรรย์ ขอบคุณการเรียนรู้ใหม่ๆ ทำให้ฉันเข้าใจชีวิตและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันเป็นคนคิดถึงสิ่งดีๆ เพราะมันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาฉัน ฉันมีพลังบวกและฉันแผ่พลังนั้นให้กับคนรอบข้างเสมอ ฉันใช้พลังบวกสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบจากภายใน ฉันซาบซึ้งและเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆในชีวิต ฉันใช้ชีวิตอย่างมีสติ สามารถแก้ปัญหาและผ่านอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่น ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันให้อภัยตัวเองและทุกคนบนโลกนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันรักตัวเอง และฉันจะรักตัวเองให้มากขึ้นทุกวัน ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันต้องการได้เสมอ โดยไม่มีข้อจำกัด ฉันภูมิใจและพอใจในตัวเอง เพราะฉันเก่งและมีศักยภาพไม่จำกัด ฉันรักและพอใจในรูปร่างหน้าตาของฉันเป็นที่สุด ฉันชื่นชม และภูมิใจในรูปลักษณ์ของตัวเองทุกวัน ฉันงดงาม และสมบูรณ์แบบในแบบของฉัน ฉันยอมรับ และรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันมั่นคง และเข้มแข็งในทุกด้านของชีวิต ฉันสร้างความสุขให้ตัวเอง และคนรอบข้างได้ทุกวัน ฉันปล่อยวางความคิดของคนอื่น และใช้ชีวิตในแบบของฉันเอง ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง และทุกความสำเร็จกำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ ทุกอย่างจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ฉันขอบคุณ ฉันเปิดรับ และฉันพร้อมให้สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และจักรวาล